สบายดีท่านผู้ชมที่ฮักแพง สบายดี กูสิตอแหลก่อนแม่ กูสิตอแหลปากหวานก่อน <laughs> เป็นไปบ่ได้ เป็นไปไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ผสมน้ำเอาก็ได้ลุง ก็บ่ต้องจางแฮง ลมแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย สบายดีท่านผู้ชม อิหยังพาคือมาแฮงแท้บาดนี้หือ โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ย อีตาคม เปลี่ยนแม่น้ำนะ เปลี่ยนแม่ กระสอบปูนลงไปใส่ถืกหม้อหม่องใดนั่น จะแม่นซาดเด้
เอาน้ำอีกก็ได้ น้ำมัน
สิเฮ็ดหยัง สิขั่วหยัง เปลืองปลาอยู่ใน เอ้ย เปลืองปลาอยู่ในหนองเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จะแม่นซาด
พวกก็ซื้อกินอีก พวกจับ จับ
สบายกว่าดอกกระเดีย
ใส่ได้บ่นี่ ใส่ไหม
อ้าว สายไฟเจ๊ดำบ่นี่ อันที่เจ้าไปขุดหลักเองบ่หั่นน่ะ บ่ เออ ก็สมควรจะอยู่ ขุดเองโลด <coughs> ย้ายไฟ เจ๊ดำ 500 บาท
บ้า น้ำพุ ได้เปิดอยู่บ่
บ่ได้ปิดดอก
ได้บ่ โอ้ย อันนี้ก็
ซูซี่ อยากสิแตกดีแท้ ได้แดกส่ำนี้ก็บ่พอใจ ส้มผักก็บ่มาเลยเนาะ กูสิขนปลากูเข้าไปไว้ตู้เย็นนี่ เปลืองฮอดหมากพริก ปลาแดก แป้งนัวเนาะ ขนมาจนเบิด
ได้แต่แป้งนัว ได้ถุงหนึ่ง
ลมแรงมากเลยทุกคน ทีมงานช่างไปตึกเอาปลาอยู่ในหนอง ปลาเฮาน้อยแท้ก็สิเบิด เผื่อขึ้นฮ้านนี่บ่ได้กินนะลาบปลานี่ จบ ยังหลายตายหยัง
หาแล้วมื้อวานนี่ลงแหกะ
โดดตามกระตึก
บ่ กระทะนี่มาใส่ตะกลม หม้อกระทะนะมาใส่
มาแต่เทิงเฮือน
มันแม่นมาแต่เทิงเฮือนไผนี่ มันแม่นบ่ เฮือนข่อยมันมีบ่แบบนี้นะ
มี มี มี
ตัวดีๆ ก็บ่เอา บ่น่าเชื่อว่า
โอ้ย ข่อยบ่เชื่อเด้ตะกลมว่ามันมี เบิ่งดู สภาพหม้อ มันแม่นบ่พี่น้อง มันใช่บ่นี่
ใช่ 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 เจ้าครัวเขาครัวอยู่
ต้มลงไป ที่เหลือสิเฮ็ดแนวใดกินน่ะ
จ้ะ ดิบดิบแบบดิบ
จ้า มันสิพอกันกินอยู่บ่
ฮะ จังหวะแล้วบ่ให้ยุบเลยให้จ้ำเอา
บ่ อันงัวเฮานั่นจักคนเกาะ มันบ่ได้มีแต่หก มันจักคนแท้
รวมแล้ว 10 กว่าคน คนละ 200 คนละ 500
ดาว ข่อย ลุงกบ ลุงพุด ลุงเตี้ย ตาดอน
ไผ ที่ดำนี่ ไผเนี่ย
ตาดำ ดาว ลุงกบ ข่อย ลุงพุด ลุงเตี้ย ตาดอน ตานอน กับเจ้า
เก้าคน งัวตัวถกกระป๋อมนี่ <laughs>
เอามาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
แม่บักเทนไปไส
มาดอก ส่วนปลาน้อยแห้งกบ
พี่น้อง พี่น้องเอ้ย เบิ่งในเอาปลาใส่คุปูนน่ะพี่น้อง
โอ้ย มันล้างแล้วเลยเนาะ
เบิ่งดู ซุมเจ้าสิว่าแนวใดสนะ
ล้างแล้วเลยเนาะ
ลำไส้นี่เนาะ
เป็นหยัง
เป็นหยัง
มันเบิดแล้วตัวใหญ่นะ ปลานวลจันทร์ข่อยน่ะเบิดแล้ว
ยังหลายเด้ บ่ มีปลานวลจันทร์ใหญ่ตัวหนึ่งบ่
หลายก็พอกินส่ำนั่นแหละ สิมาลงหนองใหม่เนาะ เฮาอันนั้นโลด จักหน่อยมันสิบ่อิ่มหั่นน่
ะ เออ
หน่อยเดียวหนึ่ง
แม่นเลยนะ
นะ ก็เรียกเลย น้ำ มุดน้ำสองบาทแล้วฟ้าวเมือเลย
ปิ้งเกลือก็เบิดแล้ว
น้ำสองบาทแล้วเมือก็บ่ไหวเลย มันกระจอดกระจอด
ปลาจีนน่ะ คันกินสุกน่ะมันก้างหลาย
สุกกะลาบ
บ่ได้ลาบอีหลี ซอยลงท้อง
บ่ได้ว่า
เจ้าน่ะเมื่อคืนนี้ได้จ้ะ ตอนระยะลาบ
โอ้ย อย่าสมาเว้า ปลาเต็มหนองกะปะไว้หั่นแหละ
ปลาใส่เต็มหนอง หาทางครัวเอาเลยเนาะ
เต็มอาดๆอยู่
ใช้บ่วงเลยเหรอ
บ่วงบ่ได้เอามานี่ ส่ง
ซิน บ่วงเด้อซิน
นะบ่วง
เห็นแล้ว
บ่วงเว้ย
ล้างปลาใส่คุปูนพี่น้อง คุผสมปูนหั่นเด้ มื้อขึ้นเฮือนใหม่นะพี่น้องเอ้ย พี่น้องคอมเมนต์บอกแหน่ มื้อขึ้นเฮือนใหม่นี่สมควรอันเชิญช่างมาขึ้นนำอยู่เดี๋ยวนี้ หึ มันควรอยู่พี่น้อง
เชิญแล้วเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือลุงกบ
มันคือมากินกะด้อกะเดี้ยแท้
ปานใดเด้
เนาะลุงกบ เชิญเนี่ยแหละ ผู้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกะ
ช่างมันกินหลาย
ช่างกินหลายบ่
ช่างมันกินหลาย บ่สมควรปานใดใด
ปลาเป็นขุยัง
ปลาหน่อยแฮง ก็เลยใส่ทั้งเกลือ ใส่น้ำปลา ส่ำมึงสิเค็ม
เค็มไม่เค็ม จังแม่นเบิด
เบิ่งเด้อเลยลิ
โอ้ย
อีหยังอะนะ ปัดแป้งนัว ปัดใส่บักหลายหนึ่งโถ
มันถุงใหญ่มันน้อย
พูนมึงดูสองบ่วง อยากกินปิ้งปลาอันปลาขาว ปลาขาวของนะ ปลาของนะ
เออ แซ่บเลยปลาเนาะ
แม่น
ปลาตุ๊กนะ
เอาปลาเพ่
ปลาเพ่นะลาบกิน ลาบซอย
แต่มันแพง โลละ 200
มันบ่ฮอดโลละพันดอก ถ้ามันมีหั่น
นี่เขาว่านี่เขาลงเทขายสามสี่โตบ่เมื่อวาน
แต่บ้านท่านเขากว่า
นั้นเขาลงปุ๊บเขาก็โทรไปเอาไว้ให้คอยเด้อตัวนึง
เขาจองสนั่นหวั่นไหว <coughs> ยากอีสัง
มันเป็นอะไรเหล็ก
คืออย่าสิมาเว้า เริ่มขี้คร้านเข้า ขี้คร้านเข้า แล้วก็ว่ามันยาก พี่น้องป้องปาย
มันแก่ มันโคตรละงา
เมื่อไหร่จะเสร็จ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ เดินไปลงคลิปก่อน